ไงที่เรา
สวัสดีครับวันนี้พบกับมาร์คคุงในรายการ joker TV กันนะครับผมวันนี้เราจะไปทำ quest อัศวินกัน เราจะพาไปทำ quest อัศวิน รัตติกาลกัน
เป็นการให้ทำงานเพื่อ
แป๊บ
เพื่อ
ซื้อขวด
ทดแทนพฤติกรรม ที่เขา ทำไม่ถูกต้อง มันก็เป็นเรื่องระเบียบวินัยการดูแลเด็ก ท่านจะติดตามของท่าน
โอ้เยอะมาก
คือคือตอนขนาดเข้า
พี่กายรับพี่
คนเป็นพันเลยนะพี่
ก็เด็กพันแปด
รับอะไรกูตาย
หมดเลย
อ้าวใครอยู่ที่นั่นมั่งขอเสียงหน่อยมินิ
มินิอยู่รู้สึก
คนที่ก็แถวก็เห็นกันหมดเลย
มินิรับหน่อย
จุดที่มันอยู่ใกล้
พี่กายมาขวดเวทนะ
เขาทำยังไงบ้าง
เอ้ยนี่เราเราจะมาช่วยพี่เราทำก่อน
ที่อยู่
บอสเกิดแล้ว
อีกมุมหนึ่ง แต่เห็นตอนที่ท่านล้ม พอท่านล้มแล้ว
ท่านท่านล้มลักษณะยังไง
เอาโดนใครตีนะ
ฟาดพื้นเลย
ก็
นี่มอนไม่เห็นอีกแล้วขอโทษด้วย
ต่อย
ใครเข้ามา
ใจมากวันนี้ยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่มึงจะขายทำไม
น้องก็ต่อยคนเดียว
ฮะ
ขายทำไม
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่ใช่ดาบหลัก
ก็ใช่ไงจะขายทำไมเล่า
มา ใจเย็นดิใจเย็น
ไม่ใช่ดาบหลักอะ
แล้วมึงจะขายทำไม
ตังค์ไม่มี
แล้วขาย เก้าเค มึงไม่ติดอะไรใครไว้
ฮะ
มึงไปติดอะไรใครไว้
เก้าเค ที่ขายเอาตังค์
เพื่อ
ฮะ
บวกบวกเท่าไหร่บวกหกบวกเจ็ดแล้วมึงขาย เก้าเค
ฮะ
เลือดเหลือสามร้อยอีกแล้วอะไรเนี่ย
ปกติมันขายเท่าไหร่
โอ้ย
มันเป็นภัยของสังคม
เห็นเด้อ
ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยทำไมมันไม่เห็น ไอ้นั่นเยอะจังวะ
เฟซบุ๊กเป็นใครเล่า
ขอโทษด้วยนะที่พูดคำหยาบ
ของแฟน เขาโพสต์ว่าไงบ้าง
ไม่ใช่เรียก
โอ้ย
กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีจากไอ้เบลอยู่มึงอย่า
ตามที่เขาโพสต์ทางเฟซบุ๊กเนาะ
เย็นเย็น เราจะเวลแปดสิบไม่ได้วันนี้
คนเดียวใช่ไหม
บอสมัน drop หางเนี่ย
ในท่ายังไง
ใครได้หางธนุกิเอามาขายพวกผมนะหางธนุกิยักษ์อะ โอ้ยตาย อืมโอ้ยลุงลุงสามตาย พี่พี่กายรับหน่อย
นั่งคุยกับเด็ก
เอ้ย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  แอบการ์ด drop กูได้ ใคร drop การ์ดวะกูวิ่งลาดได้
จบเลยขายขายของนี่
จ้ะ
เฟซบุ๊กอ่ะ คนที่โพสต์
ซื้อขวดเล่นไหมพี่ยัง
เจอแล้วพี่พี่อยู่ไหนมา
มา trade มา trade
เพื่อ
trade มา
เพื่อที่ให้เด็กได้
ปึ๊บเฮ้ยศูนย์เก้า กูมีแล้วนี่หว่า
เด็กเด็กเด็กพฤติกรรมก็ค่อนข้างค่อนข้างรุนแรง
ดักดักดัก
แต่มันมันไม่ได้มีเรื่องนี้
เมื่อกี้ได้ชุดแกะไปว่ะเพื่อน
สำหรับสำหรับเด็ก
อะไรนะ
คือผมก็ดูแลมาตั้งแต่ชั้นป สี่
ไม่มาเร็วกว่านี้นะพี่กายนะ
อืม
มีการยังไง
แป๊บเดียวเอง
ช่วงนี้ติดอีโว
นิ่งเฉย
ที่มานี่มาฟาร์มตังค์
เพราะผมตั้งใจแล้ว
เมื่อกี้พี่กายแจกชุดแกะไป
ก็คือตั้งใจว่าไม่จะเอาเรื่องแล้วก็พอดีมันเกิดเหตุการณ์
ช้าไป
อย่างนี้ก็มีสำนึกว่า
ใช่ไหม
อ่า
เด็กแล้วก็หลังจากนั้น
เฮ้ยทำไมหน้าจอชุดแกะมันเด้งวะ
ไม่ซีเรียสอะไรแล้ว
ว่าหนึ่งจะไปตี
ไม่อยากได้อะ
แล้วก็ไปลวนลามผู้หญิง
ช่วงนี้ติดอีโว
ผมมาคิดดูว่าถ้าเด็กคนนี้
ถึงก็ติดได้แป๊บเดียวอีโวคนแม่งเริ่มเลิกเล่นละ
สถาน
ก็รอคนน้อยค่อยกลับมา
เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายบ้านเมือง
ของบ้านเมือง
โอ้ยพลังหมด เอาดักไปแล้วเหรอ
อืม
อืม
ไอ้เหี้ยละยังอยู่เลยเนี่ย
เอาไป อืม คอมอน
แล้วกี่ยัดเสร็จแล้ว
แป๊บหนึ่งนะ
กูมีเวทเลยดีกว่าจะฟันทำไมเนี่ย
โอ้ยใครก็ได้ช่วยตีหน่อย ผมโดนในนั่นตี
ไอ้ไอ้ไอ้ก้อนเลือดก้อนเลือดดับ
เอ้ย
รอบอสอยู่ใจะเย็น
เดี๋ยวเข้าไป อืม มามามา ตีตี เอ้ยหินมอนดับนะโอ้ยโดนมันมองไม่เห็นนะ ออกเข้าใหม่แล้วก็มองไม่เห็นพี่กาย
หืม
อย่าเงียบสิ
อะไรอะไรไม่ไม่ไม่ซีเรียสอยู่
เป็นไร ใจเย็น
นอนมอนลูกอัดตูดอยู่
ตายอีกแล้วกู
เอาเจมมี่กูว้าไปหน้าฮากิแล้วโดนยิงตาย
อ๋อกดทีวีไม่ขึ้น พี่กอยรับ
ตบยาวไปหนึ่ง
โอ้ย ค้านอยู่
มีหินมอนอยู่ร้อยอัน ซื้อก็บอก
พุ่งสุ่มกล่องไปสองกล่องเองดัก
อืม
อืม
ก็สุ่มอีกชาติเนี่ย ห้า เค เค
อะไร
พี่กายมันตามหลังพี่เหรอ
เอาไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
อะไรอะไร
ไอ้นั่นเมื่อกี้มันตามหลังพี่
ใคร เอ้าเอ้ยเดี๋ยวกูโดนตัวอะไรตีเนี่ย
เอฟเฟกต์หัวใจ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวเลย อืม
เดี๋ยวไม่ปิดโลกันมาสามคนแล้ววะ
ผมเปล่าพี่ได้ผิดค้าง
หรอโอเคโอเค
แต่รอบนี้ อืม โอ้ยไข่หิน
แล้วใครเห็นดอก
ใครได้ไข่หินไปผมขอมายืมหน่อยขอยืมดูหน่อยใครได้ไป ดอมให้ผมหน่อย
ถ่ายเหรอถ่ายลงคลิปเหรอ
นี่ถ่ายอยู่น่ะ ขอขอขอ
เฮ้ย จุดมาร์กมาร์กหลัง นี่
ทิ้งมา นี่นะหิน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 ไข่ธรรมดานี่เอาหินไข่ธรรมดานี่เอาไปทำเป็นไข่ไข่หินแล้วหินไข่อะไรวะ
เดี๋ยวไปไปทำให้ดู
ไปทำเป็นไข่ไข่อะไรนะพี่
ของมีอยู่ ทำเป็นไออุ่น
เออทำเป็นไข่ไออุ่นมันไปฟักได้ไออุ่นนี่ธรรมดานี่ต้องใช้ยี่สิบอันนะถึงฟักไข่ได้ เราต้องไปซื้อเครื่องฟักไข่มาก่อน
เออดี ก็มีอยู่แล้วที่บ้าน
กับ อืม โอ้ยเอ้ยบอสเกิดแล้วพี่กายโดนอะไรตีน่ะ ผมชอบมองคลิปไม่เห็นน่ะ
เยียวยาข้างล่างเถอะไป
อะไรนะพี่
เซ็ง
ฮะ ขอเวลาแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่กายดึงผมเลยพี่
ได้ได้
โอ้ยเหลือสิบหก คอมัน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 เออ ตาย
User was moved out of your channel. Channel switched.
พี่กาย
อืม
ทำไมเป็นไร
เซ็งไอ้เหี้ย
Your channel was edited.
มาแล้ว พี่กายรับหน่อย อ้าวพี่ ลดหัวผมทำไม
User was moved to your channel. User was moved to your channel.
ไม่ไม่ กูยังไม่ลดเลย
รับหน่อย
เดี๋ยวไอ้ฟอร์ดไปไหนเนี่ยอ๋อฟอร์ดอยู่นี่
เอาละเอ้ยดาร์กไปไหนอ่ะ
ปล่อยแม่งอะ กูเซ็งมากเลยกับพวกที่แบบเล่นแล้วไม่จริงจังเนี่ย
ไอ้ดาร์กไงเมื่อกี้มันเล่นไม่จริงจัง โอ้ยคลิปหาย
ไม่ไม่คือหัวร้อนจากไอ้เบลมารอบแล้ว
มาแล้ว
อะไร
ใจเย็นๆก่อนนะ
เขาอีเหมาอี
นั่นแหละช่างมันช่างมันอาทิตย์ต่อ
อืม
เอามาร์กหลุดเหรอ
ใช่ผมออกเกม
อ๋อไม่เห็นมอน
เพราะมันมองฮิตอืมมันมองมันไม่เห็นมันบัก เกมกันไป ออกไปเลย
จะบอกว่าของ <laughs> มึงต้องเห็นมึงมึงเห็นไหมที่ว่ามันบั๊กไอ้กระดาหัวใจอะ
อ๋อ
ตรงพื้นอะ
อืม
<laughs> สามอันอะมึงดูดิ
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ไงตรงนั้นเนี่ยผมเห็นอยู่โคตรเฟี้ยวอ่ะโคตรสวย
สามอันอะ
อืม นี่อุ้ยทำไม ทานุกิมัน drop หินมอนดีเอ้ยหินไอ้เงินดีจุง
บอสแกช้าจังวะเอ้ยบั๊กอีกแล้วโอ้ย อ่า
โอ้ย
เด็ก
เดี๋ยวว่าจะจบคลิปแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำต่อ part หน้า part หน้าผมว่าจะพาไป ทำอะไรดี part หน้าทำอะไรดีฟาร์มเคดีกว่า
ฟาร์มเคเนาะ พาตีบอสอะเดินตีบอสทั่วๆถ้าเกิดอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะ
โอเค ใช่ แป๊บไป
description
ใช่อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้ จะมาทำ ตีตัวนี้พอแล้ว อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ